สวัสดีครับผมช่องเต๋ารถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้มีหัวเก๋งมานำเสนอนะครับ เป็นหัวเก๋งเจ้า Rocky นะครับ เป็นหัวระดับตำนานนะครับ รายละเอียดก็ผมเก็บปะผุนะครับ เก็บสีให้ใหม่นะครับ เป็นสีฟ้า Rocky นะครับผม ลูกยางขอบกระจกหน้าเปลี่ยนใหม่ ยางรีดน้ำขอบกระจกเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ประตูนี่ปิด สนิทสนิทดีๆเลยครับ เบาๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะ นะครับ ยางขอบประตูใหม่หมด ยางหูช้างยางกระจกแคปใหม่หมดนะครับ เก็บปากผูให้แล้วนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ ตาไฟหน้าแบบ LED นะครับ ยกคู่เลยนะครับสองคู่เลย แล้วก็มีชุด ราวไฟหลังคา พร้อมป้ายนะครับ พร้อมป้าย ป้ายนี้ก็เลือกได้นะครับ ว่าอยากให้เขียนเป็นชื่อใคร อยากให้เขียนเป็น แบบไหนบอกได้เลย กันชนนะครับ เป็นกันชนแต่งของงานช่างกุ้งนะครับ ช่างกุ้งสุพรรณนะ อันนี้ถ้าซื้อ จากร้านก็น่าจะตอนนี้อยู่ประมาณ12,000 12,500ประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ แถมให้ไปด้วยนะครับ ซุ้มล้อ หุ้มปีเนียมนะครับ ตีนเป็ด นะครับ บูชประตูบานพับใหม่หมดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นคอนโซลฟ้านะ หลังคาเดี๋ยวกุให้ใหม่นะครับพอดีรอช่างอยู่ แล้วก็จะมีเบาะแต่งให้ไปสองตัวนะครับ เป็นเบาะซิ่งนะครับ สองตัวเลือกสีได้ว่าอยากได้สีอะไรนะครับ อุปกรณ์มีให้ครบนะครับผมชุดขาดีดหน้าแท่นรับหลังเก๋ง แล้วก็พวกบังโคลนชิ้นบังข้างเครื่องนะครับ ครบๆนะครับ ก็ได้ตามสภาพฟิล์มผมจัดไปให้ใหม่แล้วนะ เป็นฟิล์มซิ่งสีฟ้านะครับ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน ใสๆมองเห็นภายในเลย นะครับผม เรารอแบบนี้พร้อมใช้แบบนี้นะครับ 95,000 บาทนะได้ไป ทั้งหมดตามที่เห็นเลย เลือกสีเบาะได้ เลือก ป้ายหลังคาได้ อยากให้เขียนเป็นชื่ออะไร แจ้งเข้ามาได้ ดูของที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้มีแค่หัวเดียวนะ 064 952 4155 หรือว่าใครจะไม่เอากันชนไม่เอา โครงหลังคาราวไฟก็ลดราคากันไปนะครับผม โอเค จัดส่งได้ทั่วประเทศไทย รับเทิร์นหัวเก๋งเก่า แต่ก็อยู่ที่คุยกันนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ